เจนนี่ยิวลั่นประโยคเด็ดหลังถูกถามบ้านที่กรุงเทพเงินใครซื้อ ขึ้นแทนว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับหวานใจยิวฉัตรมงคลซึ่งลูกคนแรกเป็นลูกสาวสมใจเจนนี่นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ได้ทุ่มเงินซื้อบ้านหลังแรกที่กทมด้วยจ้านับว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ซื้อไว้ให้ลูกสาวนอกจากชาวเน็ตแสดงความยินดีเป็นแสนๆคนแต่ก็มีหลายคนสงสัยกันว่าบ้านหลังนี้เป็นเงินของใครโดยทางด้านเจนนี่ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านไลฟ์สดโดยบอกว่าไม่ต้องถามนะคะว่าเงินใครซื้อเงินยิวก็คือเงินเจนนี่ทำงานมาทุกบาททุกสตางค์ให้เจนนี่หมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซื้ออะไรมันก็คือตังเจนนี่เอาเป็นว่าจะเงินอะไรยังไงก็คือเงินของเขาเขาเป็นสามีภรรยากระเป๋าเงินเดียวกันแล้วจ้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ